ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครเป็นกุญซือของเสี่ยเบนลี่นะครับก็คดีนี้ทำไปทำมานี่โทษมันจะหนักกว่าเดิม ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะของเสี่ยเบนลี่นะครับพบว่ามีสารเสพติดนะครับจริง สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้ได้ข่าวนะครับว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยหมอนิติเวชได้ทำการ ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะของเสี่ยเบนลี่นะครับพบว่ามีสารเสพติดนะครับจริงเท็จอย่างไรก็ติดตามข่าวกันต่อไปแล้วก็มีข่าวว่าพนักงานสอบสวนจะเรียกตัว เสี่ยคนนี้ นะครับนะเสี่ยเบนลี่เนี่ยนะเรียกว่าเสี่ยเบนลี่แล้วกันนะฮะไปรับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาขับเสพเพราะฉะนั้น นอกจากเรื่องเมาแล้วสับขับแล้วก็ยังมาเจอข้อหาขับเสพ หนักกว่าเดิมเลยครับ นะถ้าเป่าถ้าตอนแรกก็อย่างมากก็เมาแล้วขับรับสารภาพศาลท่านก็รอการลงโทษคราวนี้ถ้ามาเจอขับเสพเข้าไปแล้ว นะอาจจะโดนเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะหรืออาจจะโดนพักใบอนุญาตเป็นเวลานานเพราะโทษมันก็จะหนักขึ้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครเป็นกุญซือของเสี่ยเบนลี่นะครับก็คดีนี้ทำไปทำมานี่โทษมันจะหนักกว่าเดิม นะครับก็ดูนะครับว่าเสี่ยทำผิดหรือไม่อย่างไรในชั้นนี้ก็ถือว่าเสี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็ต้องรอจนกว่าศาลตัดสินนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะเป่าตั้งแต่แรกก็ไม่โดนขนาดนี้พอไม่เป่าแล้วเจอตรวจปัสสาวะเจอตรวจเลือดเข้าไป ไปเจอหลายอย่างเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครเป็นกุญซือของเสี่ยเบนลี่นะครับก็คดีนี้ทำไปทำมานี่โทษมันจะหนักกว่าเดิม นะครับก็ดูนะครับว่าเสี่ยทำผิดหรือไม่อย่างไรในชั้นนี้ก็ถือว่าเสี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็ต้องรอจนกว่าศาลตัดสินนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะเป่าตั้งแต่แรกก็ไม่โดนขนาดนี้พอไม่เป่าแล้วเจอตรวจปัสสาวะเจอตรวจเลือดเข้าไป ไปเจอหลายอย่างเลย นะเสี่ยแกก็ปฏิเสธบอกว่าแกไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ได้ดื่มไวน์ นะไปทำงานทุกวันเข้าฟิตเนสเป็นประจำ นะผมเองก็สงสัยเหมือนเสี่ยนะครับว่าทำไมตรวจเลือดตรวจปัสสาวะไปพบสารเสพติด นะไปพบแอลกอฮอล์ในเลือดได้อย่างไรน่าคิดไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นและก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรู